เอ็มมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศสมาประชุมเอเปกเที่ยวนี้ ไทยได้ซะยิ่งกว่าได้ ภาพที่ออกสู่สายตาชาวโลก ทั้งไชน่าทาวน์เยาวราช วัดโพธิ์ หรือแม้กระทั่งมวยไทย บอกได้คำเดียวว่า ไทยแลนด์โชว์ soft power แบบเต็มๆ โดยไม่ต้องเสียตังค์โปรโมทซักกะบาท เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ เอ็มมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศสและคณะผู้ติดตาม หลังจากที่มีช่วงเวลาว่างจากการประชุม APEC สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร ดูเหมือนว่าประธานาธิบดีฝรั่งเศสจะปลื้มเมืองไทยเอามากๆนะครับ หรือว่าเขาอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าไม่มีเวลาเนื่องจากภารกิจ ซึ่งจากภาพที่มีการเผยแพร่กันในโซเชียลมีเดียนะครับ ประธานาธิบดีมาครงได้มีการท่องเที่ยวทั่วกรุงเทพมหานคร ทั้งเยาวราช สนามมวยราชดำเนิน พิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสัน และปิดท้ายด้วยการเยี่ยมชมวัดโพธิ์ก่อนที่จะเดินทางกลับฝรั่งเศส ซึ่งการใช้เวลาว่างจากภารกิจเดินทางท่องเที่ยวทั่วกรุงเทพของประธานาธิบดีมาครงในครั้งนี้ ตามสถานที่ต่างๆ ก็ได้มีประชาชนชาวไทยและรวมถึงนักท่องเที่ยวที่อยู่ในบริเวณนั้น ต่างก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
Ini presiden. Faut bien regarder les gens. On sait jamais c'est.
Puis qu'elle est très très belle.
Cantik sekali. Ini menurut selera Bapak ini. Yuk, yuk. Ini yang cantik.
Oh, sip, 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 sip.
โดยจากทวิตเตอร์ส่วนตัวของประธานาธิบดีมาครงนะครับ ได้มีการทวีตวิดีโอการเยี่ยมชมศูนย์ศิลปะมูลนิธิจิมทอมสัน ซึ่งประธานาธิบดีมาครงได้ไปเยี่ยมชมเมื่อกลางวันของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา และนอกจากนี้ยังมีการเขียนข้อความซึ่งสร้างความประทับใจให้แก่ชาวไทยและรวมถึงชาวฝรั่งเศสด้วยว่า ศูนย์ศิลปะมูลนิธิจิมทอมสันในกรุงเทพเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ที่รวมฝรั่งเศสและไทยเข้าด้วยกันแสดงถึงความหลากหลายของความร่วมมือที่ฝรั่งเศสดำเนินการในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก และวัฒนธรรมทำให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้น โดยหลังจากการเยี่ยมชมศูนย์ศิลปะมูลนิธิจิมทอมสันแล้วนะครับ ประธานาธิบดีมาครงได้มีการเดินทางไปสนามมวยราชดำเนิน รวมถึงการทวีตวิดีโอชมการชกมวยและกล่าวชมกีฬามวยไทยด้วยว่า มวยไทยเป็นมากกว่ากีฬาประจำชาติของประเทศไทย มวยไทยเป็นศูนย์รวมจิตใจและควรค่าแก่การเคารพและมีสองพี่น้องปินโต นักชกชาวฝรั่งเศสที่สร้างปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่บนเวทีสนามมวยราชดำเนินแห่งนี้ ซึ่งการเข้าเยี่ยมชมสนามมวยราชดำเนินของประธานาธิบดีมาครงดังกล่าวนะครับ มีอองตวนปินโตและนายลีโอปินโตสองพี่น้องนักมวยสัญชาติฝรั่งเศส ซึ่งต่อยมวยไทยจนโด่งดังในประเทศไทย มาให้การต้อนรับและดูแลประธานาธิบดีมาครงอย่างใกล้ชิด ต่อมาในช่วงเย็นนะครับ ทางด้านประธานาธิบดีมาครงได้มีการเดินทางไปย่านเยาวราช เพื่อเยี่ยมชมถนนสตรีทฟู้ดอันเลื่องชื่อของประเทศไทย และนอกจากนี้ยังมีการรับประทานอาหารณร้านฮั่วเซ่งฮง พร้อมกับถ่ายรูปกับพนักงานในร้านอาหารอย่างเป็นกันเอง ซึ่งทั้งหมดสร้างความประทับใจแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว แล้วรวมถึงบางส่วนก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ได้พบเจอเหตุการณ์ดังกล่าว หลังจากนั้นในช่วงค่ำของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ทางด้านประธานาธิบดีมาครงได้มีการไปเยี่ยมชมวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ซึ่งประธานาธิบดีมาครงได้เข้าเยี่ยมชมวัดโพธิ์หลังจากเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถณที่นั่งจักรีมหาปราสาท ซึ่งทางประธานาธิบดีมาครงได้มีการเข้านมัสการกับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทั้งสองรูป และรวมถึงมีการลงนามในสมุดเยี่ยมชมสักการะพระพุทธไสยาสน์และรวมถึงเยี่ยมชมบริเวณโดยรอบวัด ซึ่งการเยี่ยมชมดังกล่าวนะครับ พระเทพวชราจารย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ได้มีการโพสต์ภาพและข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก โดยระบุว่านายเอ็มมานูเอลมาครงประธานาธิบดีสาธารณรัฐฝรั่งเศส ได้มีการเข้าเยี่ยมชมวัดโพธิ์มาตอนประมาณหนึ่งทุ่ม อยู่ชมประมาณชั่วโมงครึ่ง เป็นเรื่องที่ตรงกันอย่างไม่น่าเชื่อกับวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งนายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกามาชมวัดโพธิ์ซึ่งเขาเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สอง โดยประธานาธิบดีฝรั่งเศสมาวัดโพธิ์ก็เป็นสมัยที่สองเหมือนกัน เป็นนักการเมืองหนุ่มที่มีอัธยาศัยดีมาก เป็นคนอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นกันเอง และพูดภาษาอังกฤษได้ดี
Number one in startup creation in Europe today. We are number one in investment in startup and tech in Europe today. We are number one in attractiveness in Europe today, and we've been number one for the past three years. So we have a lot of assets. And my message to you is that this is the right moment regarding these challenging times to invest in France, and especially to invest in France in this region.
ซึ่งการเยี่ยมชมวัดโพธิ์และรวมถึงสถานที่ที่โด่งดังต่างๆในกรุงเทพนะครับ ก็ได้มีการรายงานไปในสื่อต่างๆ โดยเฉพาะสื่อของทางฝรั่งเศสอย่างสำนักข่าว เอ เอฟ พี อีกด้วย ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการประชุม APEC สองพันยี่สิบสอง นายเอ็มมานูเอล มาครงได้มีการเดินทางกลับฝรั่งเศสไปในคืนวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจากการมาประชุม APEC สองพันยี่สิบสอง ที่กรุงเทพมหานครในครั้งนี้นะครับทางด้านประธานาธิบดีฝรั่งเศสได้มีการขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่มีการให้การต้อนรับอย่างดี พร้อมทั้งชื่นชมความร่วมมือระหว่างไทยกับฝรั่งเศสที่มีความคืบหน้าในหลายๆด้าน แม้ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยเฉพาะความร่วมมือด้านอวกาศในการพัฒนาดาวเทียม ที ออส สอง และรวมถึงประเด็นความร่วมมือที่สำคัญระหว่างไทยและฝรั่งเศสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำความตกลงว่าด้วยการเว้นการตรวจลงตราสำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางราชการไทยฝรั่งเศส ซึ่งทางการไทยขอให้ฝรั่งเศสเร่งรัดการดำเนินการดังกล่าวให้มีความคืบหน้า ซึ่งจะช่วยให้การเดินหน้าความสัมพันธ์เป็นไปด้วยความสะดวก โดยทางด้านประธานาธิบดีฝรั่งเศสพร้อมเร่งรัดการดำเนินการ และคาดว่าภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรม ในส่วนของด้านความมั่นคง ทางด้านนายกรัฐมนตรียินดีกับความร่วมมือทางด้านการทหารที่ใกล้ชิดกับฝรั่งเศส บนพื้นฐานของความเชื่อมั่นและไว้วางใจ ตลอดจนยินดีที่ฝรั่งเศสให้ความสำคัญกับภูมิภาคอินโดแปซิฟิก และก็รวมถึงไทย และรวมถึงประเด็นท้าทายทางด้านความมั่นคง ซึ่งทางด้านประธานาธิบดีฝรั่งเศสเห็นว่า ไทยกับฝรั่งเศสมีศักยภาพที่จะเพิ่มพูนความร่วมมือในด้านความมั่นคง โดยเฉพาะการส่งเสริมความเชื่อใจและความใกล้ชิดระหว่างทหารของทั้งสองฝ่ายและรวมถึงการสร้างฐานอุตสาหกรรมในประเทศไทย และการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการวิจัยทางทะเลเป็นต้น ในทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ทั้งสองฝ่ายได้มีความยินดีกับความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจที่เข้มแข็ง และเห็นพ้องต้องกันว่า ทั้งสองฝ่ายยังมีศักยภาพที่จะขยายความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างกันได้อีกมาก โดยทางไทยได้ปรับนโยบายที่เน้นการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนผ่านโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ซึ่งสอดคล้องกับแผนปฏิรูปสีเขียวของทาง อี ยู จึงเป็นโอกาสที่ดีของทั้งสองฝ่ายที่จะสนับสนุนการส่งออกสินค้า สิ่งแวดล้อมและการลงทุนในธุรกิจสีเขียว ซึ่งไทยได้มีการร่วมมือกับสมาชิกเขตเศรษฐกิจเอเปกลดอัตราภาษีนำเข้าทั่วไปสำหรับรายการสินค้าสิ่งแวดล้อมจำนวน ห้าสิบสี่ รายการ และนอกจากนี้ทางฝรั่งเศสยังพร้อมจะพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์และเกษตรกรรม ตลอดจนพร้อมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี อีกด้วย และนอกจากนี้นะครับทางด้านการศึกษาและวิชาการ ไทยกับฝรั่งเศสมีความร่วมมือในด้านการศึกษามาอย่างยาวนาน โดยประธานาธิบดีฝรั่งเศสพร้อมสนับสนุนให้มีการแลกเปลี่ยนนักศึกษา นักวิชาการและนักวิจัยระหว่างกันมากขึ้น ซึ่งในปีหน้าคาดว่าทั้งสองฝ่ายจะสามารถลงนามในความตกลงด้านการศึกษาระหว่างกันได้ ซึ่งจะทำให้ความร่วมมือของทั้งสองประเทศมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น และนอกจากนี้นะครับ ในส่วนของการสมัครเป็นเจ้าภาพจัดงาน Expo สองพันยี่สิบแปด ที่จังหวัดภูเก็ตของประเทศไทย ทางการไทยขอรับการสนับสนุนจากฝรั่งเศสสำหรับการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ในการจัดงาน Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ตไทยแลนด์ในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างช่วงการประชุมสมัชชาใหญ่ครั้งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ที่กรุงปารีส โดยทางด้านประธานาธิบดีฝรั่งเศส พร้อมให้การสนับสนุนไทยในประเด็นนี้อีกด้วย ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ